ทำพากันมาห่วมบุญกับเฮานี่ขอขอบคุณพวกท่านนี่เป็นคนดีคนใจเกิงมาเบิ่งแย่งซุ้มหมู่ขาบุญคุณท่านสิบ่ลืม พี่น้องเอ๋ยละการจัดงานมือนี้สมบูรณ์ถ้วนพอสมควรเลยสิได้เตยต่อ เด้อคุณแม่คุณพ่อผู้รอฟังนังท่าเตยสิมาฟอนฮอนใส่เพลง ละการจัดงานมือนี้ถ้าหากว่าบ่ถึงใจ ขออภัยหลายๆผู้สุคนเด้อท่านจัดงานมาจนจบเรื่องบนใดเครื่องอภัยแน่เด้อคุณพ่อคุณแม่ถึงพ่อลุงแม่ป่าอาณาพองลานนี่มือนี้พวกพี่น้องตั้งท่ามาทำบุญสละทุนปัจจัย
หมอนนะครับหม
ด้วยกุศลอันแรงกล้า
อนมาไว้นี่เลยครับ
มาฟังลำวันนี้คันแม่นดี
ทุกท่านอย่าเพิ่งมาหยิบนะครับ เดี๋ยวประกาศเป็นรายชื่อนะครับ
ยกต่อแน่เด้ อ ให้คุณแม่คุณพ่อสนับสนุนลูกเต้าซุ้มเจ้านั้นอย่าลืม
มาไว้นี่ก่อน
เพิ่นว่าบุญหลายจังได้มาเห็นหน้า
ปากกาเตรียมพร้อมป่ะ
บุญพามาก็จังได้มาหาห่วมความเคยเป็นพี่น้องให้มารวมว่าห่วมกัน หลักหงโพ
คุณฤทธิ์ครับคุณฤทธิ์มานี่เลยครับ
คือหงต้นธรรมาใสแสงอันนี้แล้วแย่งส่องถึงจิตใจส่องวิไลแลตองเป็นผู้ทองหาวเหือมงามสีสมสะอาดโพสีบ่เปียมแรงแสงพระธรรมบ่มิดมอยสีอ้อยเอินผู้สุคน ว่ามาเด้อมาเข้าสนโพใหญ่ใสสุขนี่ก็คือโพชัยพอพระไสกวนเอินเสินมากินมาสร้างสินทานยาขี้ทีเศร้าขี้เหนียวขี้ตานีพอพระไสเป็นผู้เอินเสินเจ้าผู้สุคนพี่น้องเอ๋ยต่อแต่มีให้มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกกยามีมาไกลส่วนผู้ภัยยามาตองให้ร่ำรวยเงินทองให้รวยล้นจนคนซา ด้วยอายุวันนะสุขาภละปฏิพันธนาสารสมบัติให้คือความปรารถนา คือจังพรว่าไว้แห่งใสเหลี่ยม สัวนิรันดร์สัวนิรันดร์ โอยนาโอยลานา
เอาขอเสียงปรบมือให้กับลูกหลานเฮาอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ผู้เพิ่นเป็นอันยังอนุรักษ์นะครับของเก่าโบราณเอาไว้อยู่นะครับก็น่าความภูมิใจนะครับเอาบัดนี้นะครับถึงเวลาแล้วนะครับลำวงย้อนยุคของเฮานะครับ เชิญนะครับเชิญเข้าแถวท้าย ไหวคู่กับไหวเนาะ เดี๋ยวสิบอกไม่ไปทาง อาจารย์เพิ่นโอ้เพิ่นปวดเขียว <laughs> เอาผมกะสิไหวเนาะไหวคู่แท่นกันแล้วกันนะครับจังหวะ แรกนะครับลำวงธรรมดาสั้นๆก็ได้อาจารย์นะครับจังหวะที่สองลำลาวจังหวะที่สามคาริโซเดี๋ยวนะ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเราจะทำการไหว้ครูทันทีนะ อย่าซุกกันอย่าซุกกัน
ชมการแสดงไปด้วยนะครับทานไปด้วยนะครับท่านใดตบรางวัลด้วยก็ได้นะครับ
ขอบคุณอาจารย์กายแสกทองนะครับ ก็มาร่วมนะครับ ใจนางมันดังทางรถช่างคนเรือจากคาเนเจ็บปวดใจจังช้ำชอบใจยิ่งเจอผู้หญิงลวนเล ใจนางคล้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเท ไม่เห็นจริงหรือว่ารูปสวยเล่นรักด้วยยิ่ง ใจจริงอยู่ไหนนอนนางใจพี่เปรียบดังรถ
นุ่นครับนุ่น นุ่นมานี่นุ่น
บรรทุกรักหนักเต็มหลังหนักจนยางแบนและเลี้ยวตาบึ้งคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแสนคนตลอดทางให้รู้ได้รถพี่คงพลิกหงายท้องความไป ด้วยใจยอดหญิงเรรวนหญิงใดแม้ใจเจ้าตรง อยู่ดงเขาป่านาสวนถึงจะยากจนพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวน บูชารักเจ้านานวลแม้ชวนสิ้นลงให้ขอห่างขอตอดดวงใจมอบไปทุกอย่าง แนบนางจวบสิ้นรงปรา และต่อด้วยลำลาวนะครับ โลกนี้มีอะไรนะแปลกยิ่ง เรื่องผู้หญิงพูดไปแล้วเบื่อจังอย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชังอย่าเพิ่งโกรธหรือว่าอย่าเพิ่งเกลียดชังขอพูดอีกครั้งเถอะนะน้องนางเจ้าอย่าเพิ่งคิ้ว ปากแดงๆตากลมๆปล่อยผมโชว์อกโตๆเหมือนแตงโมที่หิวแต่ทำไมน้องสาวจึงเดินเร็วแต่ทำไมน้องสาวจึงเดินเร็วน่ากลัวคงหิวเอามาแต่ของปล
ประกาศนะครับทีมงานมากินข้าวนะครับคนไหนไม่กินผมไม่รอแล้วนะครับผมหิว
ไม่จริงไม่สั่นไม่ไหว ขย่าเท่าไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอมสงสัยข้างในคงเป็นของปลอม ที่แม่เนื้อหอมปลอมไม่หลอกคุณลุง
ทีมงานนะครับท่านใดยังไม่กินข้าวนะครับมาด้านหลังนี่เลยนะครับไม่รอแล้วนะครับ
ใช่ ว่าเออ ใช่พอ ผิดกว่ายายของฉันที่บ้านทุ่งเอายายของฉันที่บ้านทุ่งอย่าปล่อยเสื้อเลยพุงยานเป็นถุงกาแฟ ต่อด้วย คาริโซ คำว่ารักของเธอคืนไป เอาคำว่ารักของเธอคืนไป รักของเธอคืนไปคืนไปให้หมดให้หมดจากใจของชายคนจน อย่าให้มันเหลือเยื่อใยเอาไปเอาไปเอาไปให้พ้นมีแฟนคนจนน้องกลัวอดตาย เอาคำว่ารักของเธอคืนไปคืนไปเสียที อายน้องอายไหนบอกว่ารักรักพี่เดี๋ยวนี้คงมีคนรวยมากมายเจ้ากลัวจะให้รักชายคนจน เอาหัวใจของพี่คืนมาแล้วเชิญแก้วตามาเอารักไปให้พ้น อย่าให้เหลือเยื่อใยกับชายคนจนเอาไปเอาไปให้พ้นอย่าให้หล่นอยู่บนหัวใจ เอาคำว่ารักของเธอคืนไปคืนไปเสียทีอย่าปล่อยให้พี่งงต่อไป เพราะสุดจะช้ำมองมนแค่นี้ก็ทนจนแทบไม่ไหวเอาไปเอาไปรักไม่แน่นอน เอาหัวใจของพี่คืนมาแล้วเชิญแก้วตามาเอารักไปให้พ้น อย่าให้เหลือเยื่อใยกับชายคนจนเอาไปเอาไปให้พ้นอย่าให้หล่นอยู่บนหัวใจ เอาคำว่ารักของเธอคืนไปคืนไปเสียทีอย่าปล่อยให้พี่งอมต่อไป เพราะสุดจะช้ำมองมนแค่นี้ก็ทนจนแทบไม่ไหวเอาไปเอาไปรักไม่แน่นอ นะครับก็ผ่านไปนะครับสำหรับบ่ายครูรอบต่อไปก็คงเกี่ยวกับเป็นการเปิดฟอนะครับเรียนเชิญพี่น้องเด้อผู้เรียกมวลน้ำลำวงย้อนยุคของเฮา ขันไม้ทั้งคนกัน เลิกใส่กะขอจักหน่อยได้เด้อครับเด้อนะครับไม่บ่พอใส่ เอารอบนี้เปิดฟอด้วยจังหวะรำวงธรรมดานะครับ อีกจักรอบหนึ่งนะครับ จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทองเฝ้าแต่เมื่อมองมองมองยังน้ำตา เสียงรถด่วนเปิดโบสถ์ก้องกลางพนา คล้ายเธอเตือนว่าอย่าร้างลาไปไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง เฝ้าแต่เมื่อมองมองมองอยู่ร้องไห้ ที่ยิ่งเศร้า เงียบเหงาวิเวกหัวใจ ก้มหน้าร้องไห้บนรถไฟจนสุดราง ชุมทางเขาชุมทองที่ปากใต้ เป็นชุมน้ำใจชุมรักทุกเส้นทาง เราพบกันเรารักกันเคียงข้างแต่สิ้นชีวิตแยกทางให้เราต้องห่างกันไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง เฝ้าแต่มือมองมองมองอยู่ร้องไห้ เสียงรถด่วนเปิดโหวตต้องมาครั้งใด ฉันต้องมาร้องไห้คิดถึงดวงใจที่เขาชุมทอง โอ้ยสะอ่อนเนาะ เห็นนางรำแล้วก็
อดเอาได้นางรำเอ้ยบุญบ้านเจ้าของ
ทางเขาชุมทองที่ปากใต้ เป็นชุมน้ำใจชุมรักทุกเส้นทาง เราพบกันเรารักกันเคียงข้างแต่เส้นชีวิตแยกทางให้เราต้องห่างกันไกล จากเธอที่ชุมทางเขาชุมทอง เอาแต่เมื่อมอ มองมองที่ร้องไห้ เสียงรบกวน เธอพูดต้องมาตั้งใด ฉันต้องร้องไห้คิดถึงดวงใจที่เขาทุ่มทองต่อด้วยระบบธรรมดาอีกหนึ่งรอบนะครับอีลูกตุกปองเด้ออาจารย์เด้อของครูไวยพจน์นะครับ
ลำโดยเรื่อยนะคะนางรำ
เอากรรมการมารับเอาเงินเด้อนี่รับเหมานะครับ บอกแล้วบอกฟัง บอกฟังนะอีนางควันอ่อน หาว่าไอ้สอนเมื่อตอนที่เจ้าจากนา หลีกทางให้ค่อยค่อยสีไปเป็นดาราเป็นนายแต่ดังในเมืองฟ้า สาวสาวอย่าสิมา คอย บอกแล้วบอกฟัง บอกฟังอย่ามานั่งร้องไห้ ว่าเชื่อฟังไฟพลาดแล้วยังไงจึงนั่งตาลอย ใส่ว่าที่เป็นดาวเด่นเหมือนเย็นเลือดลอยจะทุ่มสุดเอื้อมมือซอย
ดูแม่สาวน้อยสมาจอยแท้เด้
เดี๋ยวนี้เธอเป็น เทพีที่แสนประหลาดยังจึง บาดความพิศวาสมาทำให้ที อยู่บ้านดีๆกลับนี้ไปให้เขาเฮเดี๋ยวก็ต้องกล่อมมาลูกน้องเปล
สั่งมาคักแท้เด้ลูกก็มีพอ
อีลูกตุปอง ไปขอกับไก่มา อยากเป็นดารา ว่าจังไรก็ไม่ลีรอ รีบเข้าสยามอวดว่าตัวงามรูปรอก็มั่มแต่จนให้พอ แล้วก็มาหล่อเมตตาจากแม่ กรรมการที่ใส่นอกนะครับ มารับเอาเงินเด้อนะครับเงินหลอกเหมานะครับ ธรรมะซาก็ถือว่าเสียสารสิทธิ์ไป <laughs> หมอบภาษาอังกฤษกันนะครับ ฮะ
โอ้นาน
โอ้ พอหน้าหลุดอย่างเนี้ยพอนะ เราว่าบ่ท่านอิ่มมาสั่น
นางรำคะยิ้มหน่อยนะคะถึง
ยิ้มนะจ๊ะเอา
กระแดดแล้วก็อดทน
จัดให้นะครับเอาเพิ่นเหมามา 100 บาทนะครับนาลมพอนะเอาเชิญครับ
ยิ้มบ้านเจ้าของ เอานาล่มในจังหวัดลำวงนะคะนาล่มในจังหวัดลำวง
หน้าลม
มันหอนแดดเมื่อก่อนก็สับสน
นาเอ้ยนาชีวิตข้ากูเจ้าคนเดียวแต่บัดนี้มาแลเลี้ยว เห็นสายน้ำเที่ยวร่มรอบกบนาเอาพลังแม่โพตก ต้องโดนตกมาอยู่ใต้คนทาง ยืนต้นคอยท่าให้น้ำพัดพาไปลงบาดาล ปีทั้งปี มีวังขี่ข้าวกลาในนาแบกวันไทยแต่เดือนห้าวังขายข้าวกลาเอาไว้แต่งงานฟ้าดินปิดโลดท่านจงโปรดไม่ต้องคอยนาน มาร่วมคิดอ่านร่วมการวิวาเป็นปีหน้าต่อไป พี่เห็นจะต้องผิดสัญญาคาว่าสิ้นนานาพี่จะซื้อทองให้ เพราะน้ำเหนือมันไหลบาไหลกลบพื้นนาพี่รมจมไป อย่าว่าแต่ทองที่น้องขอแม้ข้าวสารกรอกหม้อเพียงก็จงใจ นาข้าวกลายเต็มทะเลมองดูว้าเหวด้วยกันหรือไร ว่าขายข้าวเอาเงินแต่งงานตั้งหลักปักฐานก็ไม่สมใจ บอกพ่อเธอนะแจ่มจันทร์ว่าไอ้เรื่องการมั่นที่ขอยื่นไป ไว้ปีหน้าดีกว่านะน้องรวมทั้งสายสร้อยทองที่น้องเรียกไว้ ปีนี้นาร่มจนเตียนไม่ได้เข้าสักเวียนน้องคงเห็นใจขอพี่ปีเดียวเท่านั้นขอพี่ปีเดียวเท่านั้นจะพาน้องย่องสวรรค์เมืองฟ้าอำไพ พี่เห็นจะต้องผิดสัญญาคว่าสิ้นนานาพี่จะซื้อทองให้ ถ้าน้ำเหนือมันไหลบาไหลกลบพื้นนาพี่ลมจมไป อย่าว่าแต่ทองที่น้องขอแม้ข้าวสารกรอกหม้อเพียงก็จงใจ นาข้าวกลายเป็นทะเลมองดูว้าเหวด้วยกันหรือไร ว่าขายข้าวเอาเงินแต่งงานตั้งหลักปักฐานก็ไม่สมใจ บอกพ่อเธอนะแจ่มจันทร์ว่าไอ้เรื่องการมั่นที่ขอยื่นไป ไว้ปีหน้าดีกว่านะน้องรวมทั้งสายสร้อยทองที่น้องเรียกไว้ นี่นาร่มจนเตียนไม่ได้เข้าสักเวียนน้องคงเห็นใจขอพี่ปีเดียวเท่านั้นขอพี่ปีเดียวเท่านั้นจะพาน้องย่องสวรรค์เมืองฟ้าอำไพ เอาสำหรับพี่น้องผู้สิได้สิเหมานะครับ กับแจ้งทางเจ้าหน้าที่เฮ้านะครับคณะกรรมการเฮ้าได้ อ๋อ
ประกาศนะคะประกาศที่รองเท้าสกอร์สีดำนะคะ ใครใส่แล้วผิดคู่หรือเปล่านะคะ เอกมาจากคณะทัวร์นะคะ ถ้าใครใส่แล้วผิดคู่ให้เอาไปคืนไปเปลี่ยนที่โต๊ะหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ พี่น้องก็ได้ยินแล้วเนาะนะครับ ขันบ่พอรองเท้ากับพอเกือบกับอาศัยขึ้นเพลินเด้อ <laughs> เอานะครับ รอบต่อไปบัดนี้ บ่ท่านมีผู้เหมาติ เอาเป็นจังหวะแนะนำเป็นสะก่อนนะครับเอาจังหวะเสื่อง เอามาหัวหน้า โอ้ <laughs> เอาเสื่องให้จังบาทเด้ออาจารย์เด้อ
เซิงสวยๆนะคะ เอ้า
อยากจะไปไปที่เชิญไปผู้หญิงเมืองไทยมีมากนักหนาแผ่นดินไม่ไล่เท่าใบพุทราฉันคงจะหาเมียใหม่ได้ดี
ขึ้นเสียงมาเสียงใจๆว่านิดว่าหน่อยและเก็บผ้าเก็บผ่อนจากไปไปเลยละไม่เคยงองอนเก็บผ้าเก็บผ่อนและลงเรือนไปสี เสียงแข็งและยนแบ่งสมบัติและเชิญตามถนัดและแบ่งไปหน้ามนเสาเรือนหลังใหม่ตอนไปทุกต้นถ้ากระดานฉันหล่นแล้วระวังให้ด
อียากจะไปไปสิเชิญไปผู้หญิงเมืองไทยมีมากนักหนาแผ่นดินไม่ไล่เท่าใบพุทราฉันคงจะหาเมียใหม่ได้ดี
นาใดร้อยไหลกว่าฟ้าต้นข้าวต้นปลาอยากได้เอาไปยกนาให้เจ้าเอาต้นข้าวตั้งไว้ยกนาเอาไปจะได้รอรี ตุ่มน้ำมี20ตุ่มอยากได้เนื้อนุ่มรีบเด็ดเข้าไปเชิญเลือดชงน้ำเอาน้ำตั้งไว้ยกตุ่มเอาไปห้ามไม่ให้น้ำมี
เอาอยากจะไปไปสิเชิญไปผู้หญิงเมืองไทยมีมากนักหนาแผ่นดินไม่ไล่เท่าใบพุทราฉันคงจะหาเมียใหม่ได้ดี ไม้หลอดและไม้ละแนงไม้เต็งไม้แดงรีบหรือเอาไปหรือไปไม่ว่าเอาหลังคาลอยไว้หลังคาหล่นเมื่อไรแล้วเป็นได้ทุกทีอยากจะไปไปสิเชิญไปโรงพยาบาลเมื่อไรเก็บกลัวทันทีผัวเมียที่ทันสัมพันธ์ไม่ตีน้องเห็นใจพี่พี่เพื่อเอ็นดู
น้องเห็นใจพี่พี่เพื่อเอ็น
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเอาขอประชาสัมพันธ์จังหน่อยก่อนนะครับสำหรับ พี่น้องที่มาจากเหมาลำวงนะครับเพิ่นว่าเหมาแล้วสิเอาไปหยังว่าซั่นความคิดเพิ่นคิดไปอยู่เด้
เอาใส่กระเป๋า
ก็เลยสิตอบเพิ่นว่า
เอาใส่กระเป๋า
เฮาสิเหมาลำวงเอาไปต่อยอดกับกฐินเพิ่นนั่นล่ะเนาะได้น้อยได้หลายเฮาก็สิต่อเพิ่นเดี๋ยวนี้
ครับผม ครับ
ที่บอกเลี้ยงกฐินสักคนเพียงละ <laughs> เอาบ่โดนต่อยอดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากต่อยอดเอาเชิญนะครับเชิญเหมาได้เลยนะจ๊ะเอารอบต่อไปตะลุงวัวสั่นเพิ่นว่า
เอาบุญ เอาบุญ
จะให้ลองปากเป้าหลายเหมาจังหน่อยแน่10 บาทเกาดอก <laughs> เอาเหมาเนี่ยตะลุงวะนะมาดันดิงลองเอาของอาจารย์ จีรพันธ์วีรพงศ์กันแล้วกันนะครับ
อันบ่าวใหญ่บ้านโศกเสือกประธานเป็นเหมานี่จังหวัดนะคะ โอ้ได้ทุกจังหวะ100 บาทนะคะ
เอาตะลุงจังหวะหนึ่งนะครับเด้อแล้วก็ติจัด กองเย้าให้ในจังหวะหนึ่งนะครับเอารอบนี้ตะลุงก่อน
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผม
เอารอบนี้นะครับเอาห้อที่ขอเวลาจังน้อยนะครับให้นางรำห้อไปโค้ง คณะของศรัทธาธรรมเพิ่นนะครับ โดยเฉพาะ เฮียเพิ่นเพื่อท่านกินเขาท่านแล้วติ <laughs> ไปยืนขาวลงอย่างละห้องก็ได้ <laughs> เอาให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วซะก่อนเนาะนะครับตอนนี้เขาก็เต้นผ่านไปซะก่อนเอาตะลุงซะก่อนอาจารย์เอาตะลุงนะครับ ตะลุงนั่นละเอาเคยตียังไงก็ตีไปโลด
เฮียหอเฮียเหลียงถ้ากินข้าวแล้วก็เชิญเด้อทำดีเด้อ
รับประทานอาหารแล้ว
จะกลับมามองคนจนเลยแม่คนงาม ไม่มีหมายความหมายมองทำไมกัน คนรวยคนจนโอ้ มันคนละชั้น คุณค่าเหมือนไม้จิ้มฟันจะหันมาคอยสำออยคนจน
อย่ากลับมามองคนจนเลยแม่คนเด่น อย่าเอาน้ำเย็นบังหน้าน้ำตาเคยหล่น แล้วมองทำไมโอ้ยออกไปให้พ้น ที่นี่นั้นมีคนจนไม่เหมือนกับคนบางกอกเมืองหลวง
ออกไปให้พ้น ได้กินคนจนจะติด อย่าเข้ามาคิดเดี๋ยวเกสรจะรวง คนจนหน้าดำปล่อยไปตามดวงขอที่ไม่ต้องมาห่วงคนจนอย่างพี่ไม่มีอะไร
จะให้สักพัน2,000 3,000ไม่มอง แม่ดิ้งดองซองคนจนรักน้องไม่ได้ เหลือเพียงน้ำตาแล้วจะมาทำไม คนจนเขาไม่สนใจไปเป็นคุณนายดิ้งดองดิ้งดอง ออกไปให้พ้น เดี๋ยวกลิ่นคนจนจะติด อย่าเข้ามาคิดเดี๋ยวเกสรจะร่วง คนจนหน้าดำอยู่ไปตามดวง พอที่ไม่ต้องมาห่วงคนจนอย่างพี่ไม่มีอะไร จะให้สักพัน 2,000 3,000ไม่มอง แม่ดิ้งดองซองคนจนรักน้องไม่ได้ เหลือเพียงน้ำตาแล้วจะมาทำไม คนจนแล้วเขาไม่สนใจไปเป็นคุณนายดิ้งดองดิ้งดอง แล้วก็ต่อด้วยกลองยาวนะครับ โอ้ได้แล้วเดี๋ยวตี เอาเรียนเชิญนะครับ คณะศรัทธาธรรมนะครับเอาไปโค้งเพิ่นแน่ไปอย่างละเฮากระไดเอาเชิญนางล่างไปโค้งเด้อนะครับโค้งเพิ่นแน่นะครับ ให้เกียรติแก่ท่านนะครับเชิญนะ เพิ่นกินข้าวว่าถ้าอิ่มอยู่ติเอาเพิ่นว่าบอกแล้วแม่เพิ่นว่าโอเคโอเคแล้วเด้อ <laughs> คันไทยเนี่ยผมมักว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคันฝรั่งเพิ่นมักอยู่โอเค ครับหลังจาก คณะสัทธาธรรมนะครับเป็นรับประทานอาหารเสร็จนะครับ ผมก็จะเรียนเชิญนะครับถึงทางเวทีนะครับ บอกกับพี่กับน้องจักเล็กจักน้อยนะครับถ้าท่านเสร็จแล้วนะครับรับประทานอาหารเสร็จนะครับ ช่วงนี้ โอ้ยรอสักก่อนช่วงนี้ เพิ่นกำลังคลองเดี๋ยวนะครับโค้ง โอ้ยเพิ่นสิจุกบ่น้อเนาะ อิ่มบ่เนาะ ครับ ตอนช่วงนี้นะครับก็กำลัง โค้ง ไปมอบอะไรนะครับ ให้กับ ทีมงานนะครับศรัทธาธรรมนะครับ เพื่อจะมาลำวงสนุกสนานนำกันนะครับ จักว่าปีใดได้จักจะมาพอกับเพิ่นอีกเนาะ อย่างก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ทางคณะศรัทธาธรรมนะครับโดยเฉพาะ
เฮียฮ้อเฮียเหลียงนะคะ
เฮีย หอเฮียเหลียงนะครับเป็นผู้นำนะครับ
ถ้ารับประทานอาหารเสร็จแล้วก็เชิญบนเวทีนะคะ
มาในครั้งนี้นะครับ ชาวคณะ บ่ว่าสิเป็นทางเฉพาะบ้านหนองโดนนะครับขอขอบคุณทั้งเบิดทั้งตำบลท่าตูมเฮ้านะครับที่ ได้ต้อนรับคณะศรัทธาธรรมในมื้อนี้นะครับ
คณะศรัทธาธรรมที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะเราก็จะไม่รู้จักชื่อท่านก็ขอเชิญค่ะขอเรียนเชิญท่านบนเวทีนะคะ
เรียนเชิญเลยนะ ผู้ใดสิมาเว้ากับพี่กับน้องโอ้จาโสคุยจาจี้โจยให้พี่น้องฟังจากนิดจากหน่อยนะครับเอาช่วงนี้กะว่าให้เป่าซื่อๆดอก ลองให้ฟังอีกจักเพลงเนี่ยอาจารย์ อบอุ่นเด้ออาจารย์เด้อเอาสังท่องเจ้าบาทเนี่ย ซ้ำเขียวปลอมกำลังเอาล่างเขียวปลอมอยู่นี่ตั้งไปใส่เขียว